ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 7 ทะเลรวนมั่ว ตอนที่ 370 เศษหินบางอย่างบินว่อนขณะร่างของซารี่ฝังอยู่ในหินก้อนใหญ่ เลือดทะลักออกจากปาก สีหน้าซารี่อยู่ในอาการไม่อยากจะเชื่อ เขาก้มมองบาดแผลตรงหน้าอก ก่อนร่างค่อยๆจะสั่นขึ้นมา เขารู้ชัดเจนว่าผิวเกล็ดฉลามนั้น มีพลังมาก อันที่จริง กระทั่งการโจมตีทุกรูปแบบของชิงเถิงยังทำอะไรไม่ได้ แต่กลับแตกออกอย่างง่ายดายด้วยฝีมือของหลินตงที่อยู่ในขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลายเท่านั้น เป็นไปได้ยังไงกัน ซารี่พูดขึ้น ไอเวนเป็นไปได้ไงที่แกจะทำร้ายผิวเกล็ดฉลามของข้าได้ ซารี่นั้นมองหลินตงได้ดวงตาดุร้าย ทว่าร่างที่คล้ายกับภูตผีกลับปรากฏต่อหน้าเขา ขณะเขากำลังตะโกนกระทานั้นมาพร้อมกับพลังทำลายล้าง กระแทกไปที่คอหอยของเขา พลังนั้นเต็มไปด้วยเจตนาแห่งการฆ่า การมุ่งหมายชีวิตครั้งนี้ทำเอาหน้าผากซารี่ปกคลุมไปด้วยเหงื่อ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าหลินตงวางแผนจะฆ่าเขาอย่างเบ็ดเสร็จ ไอ้สารเลว ซารี่กัดฟัน เขากวาดมือทีหนึ่งป้องกันตัวไว้ ปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมากระทาจักรพรรดิสายฟ้าฟาดใส่แขนซารี่ เวลาเดียวกัน เกิดเป็นค่ายกลบนปลายกระทานั้น พร้อมกับแสงประหลาดยิงออกมา ไม่นานผิวเกล็ดฉลามที่อยู่บนแขนซารี่ก็สลายไปราวกับหิมะที่เจอกับเปลวไฟ โถ่เว้ย ปฏิกิริยาซารี่เปลี่ยนไปรุนแรง เมื่อเกล็ดฉลามบนแขนแตกออก มีเพียงคำสบถด่าเท่านั้น เมื่อก้อนพลังงานขนาดใหญ่พุ่งเข้าที่แขนของเขา ทำลายก้อนหินขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านหลัง ร่างของเขาถูกซัดออกไป แต่ก่อนซารี่จะทรงตัวได้ ตัวหลินตงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเหมือนกับจอมมาร กระทาจักรพรรดิสายฟ้าในมือนั้น ควงอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นเงานับไม่ถ้วน เงาที่โหดเหี้ยมทั้งหมดนั้น เทกระหน่ำใส่ร่างซารี่ที่กำลังหน้าซีดเผือกเสียงบางอย่างกับดังขึ้น กระจายไปเหนืออากาศ เหมือนกับพลุระเบิด เงากระทาโจมตีใส่ร่างซารี่ด้วยอัตราที่น่ากลัว มิหนำซ้ำคลื่นพลังยังส่งผลให้อีกฝ่ายลดระดับการพุ่งลงมาจากฟากฟ้า เมื่อชิงเถิงเห็นซารี่ไม่สามารถต่อสู้กับหลินตงได้ เขาอึ้ง เขาเคยสู้กับซารี่มาแล้วทำให้เขาเข้าใจถึงความอึดถึกทนและพลังป้องกันของอีกฝ่ายดี แต่ศัตรูที่น่ากลัวสำหรับเขากลับเละเป็นโจ๊กอยู่ตอนนี้ ตอนนี้มีจอมยุทธคนอื่นปีนขึ้นมาบนยอดเขา พอเห็นแบบนั้นใบหน้าแต่ละคนบิดเบี้ยว พวกเขาเห็นซารี่ถูกจัดการอย่างสิ้นซากด้วยฝีมือของหลินตง บรรยากาศรอบตัวหลินตงตอนนี้ทำให้หลายคนใจสั่น ไสหัวไปซะ ตัวหลินตงพูดอย่างเย็นละเยือก มือเขาจับกระทาจักรพรรดิสายฟ้า จังหวะถัดมาเขาเหวี่ยงอาวุธคู่ใจ กระแทกใส่แขนของซารี่อีกครั้งหนึ่ง กระดูกแตกกระจาย กากเลือดออกมาอีกคำหนึ่ง พร้อมความหวาดกลัว เขาจ้องมองฆาตกรที่ถือกระทาจักรพรรดิสายฟ้า เดินเข้ามาหา ในสุดอาการขนพองสยองก้าวก็ทวีคูณมากขึ้น พอเห็นแบบนี้เขารีบทำลายผนึกประสานจิตในมือ พื้นที่รอบตัวซารี่บิดเบี้ยว เมื่อเขาทำลายผนึก ช่องว่างที่เหมือนป่าขนาดใหญ่กลืนร่างที่น่าสังเวชของเขา รินตงข้าไม่ปล่อยแกไปแน่ เสียงคำรามยังคงดังออกมา ก่อนที่เสียงนั้นจะหายไป แม้ว่าเสียงคำรามจะเต็มไปด้วยความโกรธแต่มีความกลัวเจือปนอยู่ เห็นชัดว่าการโจมตีรุนแรงของรินตงสร้างบาดแผลภายในใจให้กับเขาไปแล้ว ฮึตัวรินตงกับมองร่างซารี่ที่หายไป เขาค่อยๆคลายมือที่จับกระทาจักรพรรดิสายฟ้า ร่างที่เรียกว่าผิวเกล็ดฉลามเป็นเอกลักษณ์จริง ดูเหมือนว่าจะต้องใช้การโจมตีของจอมยุทธอย่างน้อยสุดก็ขุมพลังสื่อเฉียนขั้นกลางถึงจะทำลายแนวป้องกันได้ ถ้าไม่ใช่เพราะการสร้างค่ายกลเคลื่อนพิภพของตัวหลินตงมีความสามารถในการสลายพลัง โอกาสที่เขาจะชนะซารีคงไม่ง่ายแบบนี้ ตอนนี้มีจอมยุทธคนอื่นปรากฏตัวข้างๆชิงถึงทว่าไม่ใครคิดโจมตีหลินตงหลังจากพวกเขาเห็นการต่อสู้นั้น ตัวหลินตงเองก็ก้มหน้าลงมาและทำการเก็บกระทาจักรพรรดิสายฟ้ามีใครต้องการสู้กับข้าไหม คนที่อยู่ด้านล่างแลกเปลี่ยนสายตากันทุกคนต่างส่ายหัวเป็นเรื่องตลกกันแล้วชายคนนั้นราวกับเทพฆ่าร้างเผ่าพันธุ์คงไม่มีใครโง่พอจะท้าประลองกับเขา เจ้าชนะตาประทับภูเขาแห่งนี้เป็นของเจ้า ชิงเถิงกับหัวเราะ ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับว่าหลินตงแข็งแกร่งและมีคุณสมบัติมากกว่าพวกเขาทั้งหมด ขอบใจมาก ตัวหลินตงกลับรับชัยชนะด่านแรกมา เขาเนี่ยมองไปด้านบนสุดของยอดเขาตาประทับนั้นหมุนวน เมื่อรับตาประทับเขาก็จะมีสิทธิ์ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตาประทับเทวลิขิตอัศนี พอเห็นแบบนั้นเขาก็พุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดและเอื้อมมือไปรับตาประทับภูเขา เขารู้สึกว่าเมฆรอบตัวหนาขึ้นเมื่อจับตาประทับพร้อมกับแสงที่กระจายออกมาจากใต้ฝ่าเท้านั้นหลินตงก็ยกศีรษะตอนนี้เขามาถึงจุดสูงสุดในมิติแล้ว เขามองทะลุผ่านเมฆสามารถมองเห็นเขตป่าไม้กว้างใหญ่อุดมสมบูรณ์ พร้อมแสงที่หนาแน่นจากตาประทับในมือหลินตงพุ่งไปสู่ท้องฟ้า แสงจ้านั้นแยงตา ตัวหลินตงมองไปที่เสาแสงรอบตัว จากนั้นมองไปยังไกลๆกับพบภูเขาอีก9ยอดที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆ ทว่าการรอคอยไม่ได้ดำเนินไปนานนักเสาแสงอันดับต่อไปก็ยิงขึ้นทำลายเมฆบนท้องฟ้าร่างจอมยุทธหลายคนที่มีรัศมีทรงพลังค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละคน ตัวหลินตงมองไปที่ร่างเหล่านั้นแต่จู่ๆเขาก็บีบกำปั้นแน่นขึ้น วิสัยทัศน์การมองเห็นของเขาชัดเจนคนสองคนสะดุดตาสุดปรากฏต่อหน้าเขาหนึ่งในนั้นสวมชุดดำเขามีรอยยิ้มที่ใบหน้า ทำให้คนมองใจสั่นเขาคือฮาวาเฉิน บนยอดเขาด้านซ้ายของฮาวาเฉินเป็นชายชุดดำผ้าปกปิดราวกับกำแพงหินหมวกที่มีผ้าคลุมหน้าถูกยกขึ้นเผยเห็นใบหน้าแปลกตาที่มีผ้าพันแผลเต็มไปหมด คนไร้หน้าซื่อชิวตัวเขามองไปที่ทั้งสองในสุดเขาก็ได้เจอกับทั้งสองคนในการประลองสุดท้ายจนได้สองคนนั้นถึงเวลาที่พวกเขาต้องแสดงตัวสักที ตัวหลินตงเนี่ยถอนหายใจและหันไปมองยอดเขาอีกสองยอดร่างคนคุ้นตาก็ปรากฏหนึ่งสตรีเรือนผมสีแดงหนึ่งบุรุษชุดฟ้าทั้งซิ่งเหรียญกับโจจือ เสายังคงยิงขึ้นมาอีกสี่เสาหนึ่งในนั้นเป็นใบหน้าคุ้นเคย เขาเป็นอันดับ5ของทำเนียบจอมยุทธหน้าใหม่เถิงขุย ซึ่งมีพละกำลังระดับดีความสามารถในการแย่งชิงตาประทับภูเขาเป็นไปตามคาด ส่วนอีก3คนเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยทว่าทุกคนกลับปลดปล่อยพลังออกมาเห็นชัดว่าพวกเขาเป็นม้ามืดที่ถือกำเนิดในการแข่งขันครั้งนี้จอมยุทธผู้กล้าเริ่มปรากฏตัวขึ้นทีละคนทั้งซิ่งเหรียญและโจจือ ก็ทำการวิเคราะห์คนเหล่านั้นไม่นานทั้งสองก็เรือไปทางหลินตงก่อนทั้งหมดจะมุ่งความสนใจไปที่ฮาวาเฉิน และซือชิวทั้งสองรู้ว่าฮาวาเฉินและซือชิวเป็นคู่แข่งขันที่มีปัญหามากสุด ยอดเขาสุดท้าย ตัวหลินตงมองไปยังยอดเขาสุดท้ายนั้นมองเห็นร่างเบาบางปรากฏอย่างชัดเจน ฝาโลงศพขนาดยักษ์ถูกมือเล็กจับเอาไว้ ยันอย่างมั่นคง ตอนนี้นางกำลังยิ้มอยู่ เสื้อผ้าของมู่หลิงซ่านขาดชัดว่านางได้พบกับประสบการณ์การต่อสู้ที่เข้มข้น ทว่าหลินตงกลับรู้สึกประหลาดใจเมื่อกลิ่นอายของมู่หลิงซ่านแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน สาวน้อยคนนี้บรรลุขุมพลังสื่อเฉียนแล้ว นางเต็มไปด้วยความประหลาดใจจริงๆ ตัวหลินตงหัวเราะความห่วงใยในใจหายไปแล้วดูเหมือนว่าจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องกังวลเกี่ยวกับมู่หลิงซ่าน ต่อจากนี้การประลองของแท้จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ความสนใจทั้งหมดของเขามุ่งไปยังคนสองคนราวกับมีมังกรสายฟ้าที่อยู่ในดวงตาของเขา เมืองขั้วเหยียนกระจกชิ้นเล็กชิ้นน้อยลอยไปมาในสนามนั้นก่อร่างเป็นกระจกขนาดใหญ่ สายตาผู้คนในเมืองต่างจ้องมองไปยังกระจกบานใหญ่ เกิดเป็นพายุหมอก และภาพที่ปรากฏคือผู้เข้าแข่งขันทั้ง10คนที่อยู่บนยอดเขา จอมยุทธทั้ง10ยืนอย่างภาคภูมิใจบนยอดเขานั้นแม้จะมีมิติของกระจกรักขนา รัศมีพลังพวกเขายังทำให้หลายคนในเมืองขั้วเหยียนต้องถึงกับถอนหายใจความสามารถในการเอาชีวิตรอดเพื่อไปยืนอยู่ในจุดนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำได้กันง่ายๆ ซื่อชิวทั้งซิ่งเหรียญโจจื้อ ขึ้นมาถึงได้ตามคาดไว้3อันดับแรกของทำเนียบจอมยุทธหน้าใหม่ ส่วนคนอื่นอย่างเถิงขุยและหลินตงก็ผ่านมาได้ ก็ยังมีคนที่ไม่คุ้นตา ดูเหมือนว่าการแข่งขันครั้งนี้จะมีม้ามืดมากมายจริงๆ ทว่ามีจอมยุทธเพียงหนึ่งเดียวที่มีคุณสมบัติในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตาประทับเทวลิขิตอัศนี น่าจะเป็นสือชิวทั้งซิ่งเหรียญหรือไม่ก็โจจือการดวลนัดสำคัญกำลังจะเริ่มขึ้น บทสนทนานั้นปรากฏทั่วเมืองห้วยเหยียนเมื่อภาพจอมยุทธทั้ง10สะท้อนออกมา พี่หลินตงกับหลิงซ่านไปถึงยอดเขาได้ กูหยาเนี่ยประหลาดใจไม่เห็นภาพคุ้นเคย กูเหมิงชีเองก็ยิ้มนางแปลกใจที่มู่หลิงซ่านไปถึงยอดเขาทว่านางเชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับหลินตงจะทำได้ความแข็งแกร่งเขาทำให้หลายคนอดทึ่งไม่ได้แต่การดวลของแท้กำลังจะเกิดขึ้น กูเยี่ยนพูดขึ้นมากูเหมิงชีกับพยักหน้าเห็นด้วยดวงตานางมองไปที่กระจกแสงที่กว้างใหญ่บนท้องฟ้านั้นการปรากฏตัวของตัวเต็ง3คนแรกทำให้ทำเนียบจอมยุทธหน้าใหม่มาถึงแล้วถึงนางจะรู้ว่าหลินตงทรงพลังคู่ต่อสู้พวกนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเพื่อจะชนะได้รับตาประทับเทวลิขิตในท้ายสุดแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย เวลาเดียวกันชื่อเสียงของผู้ชนะเลิศศึกนี้จะกลายเป็นจอมยุทธที่ยิ่งใหญ่สุดในหมู่เหล่าบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่ในทะเลหลวนมั่ว หลินตงเจ้าทำได้แน่ กูเหมิงชีมองชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนยอดเขานั้น คาถาจักรพรรดิสายฟ้าอยู่ในมือนั้น ริมฝีปากของนางกลับปรากฏรอยยิ้มนางปรารถนาจะเห็นความสง่างามและความผ่าเผยของเขาให้มากที่สุดเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักหลินตงแต่เวลาเพียงปีเดียวเขากลับมายืนอยู่ในจุดสูงสุด พวกเขามาถึงจนได้มัวรัวยืนมือไพล่หลังอยู่ในโถงหอเทพอัคนี ดวงตามองไปที่กระจกนั้นเขามองภาพในกระจกก่อนจะหยุดชั่วคราวที่ฮาวาเฉินและซือชิว คลื่นพันผวนนี้น่าจะเป็นยี่มัวเจ้าสองคนนี้ ดวงตาของมัวรั่วนั้นจ้องไปไม่นานค่อยๆเปิดตากว้างขึ้นเป็นประกายที่เยือกเย็นนี่เป็นการประสานสัมพันธ์เข้าสู่ขีดสูงสุดฮาวาเฉินและซือชิวอยู่ในกระจกนั้นไม่สามารถหลบหนีการค้นพบได้ สองคนนี้พละกำลังแข็งแกร่งมาก ผู้อาวุโสอันดับหนึ่งในชุดแดงของหอเทพอัคนีปรากฏตัวสายตานั้นมองไปที่ฮาวาเฉินและซือชิว และแสดงความคิดเห็นใช่ข้าไม่แน่ใจว่าซิงเหรียญกับโจจือจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ไหม ความรู้สึกกังวลเนี่ยเริ่มปรากฏเขามองไปยังท้องฟ้านั้นเป้าหมายที่พวกเรารอคอยยังไม่ปรากฏ ถ้าพวกมันพบว่าตาประทับเทวลิขิตอาสนีเป็นของปลอมแผนการของเราจะล้มเหลวมิหนำซ้ำภายหน้าก็ยากจะรอให้พวกมันออกมาได้อีก ที่เราทำได้ตอนนี้คือหวังว่ากลุ่มของถังซิงเหรียญจะสามารถหยุดฮาวาเฉินและสื่อชิวได้ ผู้อาวุโสอันดับหนึ่งพูดขึ้น ประมุขเมื่อไหร่ท่านชิงจือกับคนอื่นจะมาถึง ผู้อาวุโสถามอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเผ่ายี่มัวระดับไหนจะปรากฏตัว เนื่องจากความเย้ายวนของตาประทับเทวลิขิตอัศนี การที่เผ่ายี่มัวจะปรากฏตัวถือเป็นเรื่องธรรมดา แม้หอเทพอัคนียังมีปัญหาถ้าต้องเจอกับเผ่ายี่มัวระดับดังกล่าว เจ้ามั่นใจได้ว่าพวกเขาจะปรากฏตัวเมื่อเผ่ายี่มัวทำบางอย่าง แน่นอนว่าถ้าแผนของเราล้มเหลวชิงจือจะไม่ปรากฏตัว ชายสูงวัยเองพยักหน้าเข้าใจดีว่าเผ่ายี่มัวให้ความสนใจเป็นพิเศษกับจอมยุทธระดับสูงอย่างชิงจือ เป็นไปได้ว่าเผ่ายี่มัวจะกำหนดเป้าหมายเมื่อเขาปรากฏตัว ที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำคือปฏิบัติตามแผนการของพวกเราตราบใดที่เราสามารถป้องกันไม่ให้ตาประทับเทวลิขิตอาสนีไปอยู่ในมือสื่อชิวและฮาวาเฉินหัวหน้ากลุ่มยี่มัวครั้งนี้ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดก็จะเข้ามาแทรกแซงการแข่งขันแน่ มัวรัวเนี่ยถึงกับอ้าปาก สายตายึดติดในกระจกนั้นเขามองเห็นร่างคนผู้หนึ่งบนยอดเขา มือค่อยๆกำแน่น รินตงถ้าถังซิงเหรียญกับโจจื้อล้มเหลวบางทีเราคงต้องพึ่งเจ้า หวังว่าจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นยังไงซะซิงเหรียญและโจจื้อก็แข็งแกร่งพอควร โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ